คุณอาจไม่เชื่อว่ามีอาหารบางอย่างที่ทำให้คนทั้งโลกทั้งกลัว ทั้งอยากลองและทั้งตกใจในคราวเดียว และนี่คือหนึ่งในนั้นครับ Casu Marzu ชีสหนอนในตำนาน จากเกาะซาร์ดิเนีย ประเทศอิตาลี ชีสที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก จนหลายประเทศสั่งแบน แต่คนท้องถิ่นกลับภาคภูมิใจสุดๆ Casu Marzu ถูกเรียกว่าชีสเน่า แต่ชาวซาร์ดิเนียจะรีบบอกทันทีว่า มันไม่ได้เน่านะ มันกำลังสุกแบบพิเศษต่างหาก เพราะชีสก้อนนี้ถูกปล่อยให้แมลงวันมาวางไข่ แล้วไข่ก็ฟักเป็นหนอนตัวเล็กๆ ที่จะกินไขมันในชีส ย่อยมันให้กลายเป็นเนื้อครีมที่นุ่ม เหนียว และมีกลิ่นแรงจนคนทั่วไปอาจถอยหลังทันที ฟังดูน่ากลัว แต่ต้องรู้ก่อนว่า ในอดีตที่ยังไม่มีตู้เย็น ไม่มีระบบถนอมอาหารชาวซาร์ดิเนียเฝ้าสังเกตว่าชีสที่โดนแมลงวันวางไข่ และมีหนอนอาศัยอยู่ กลับมีรสชาติที่เข้มขึ้นนุ่มขึ้น และมีกลิ่นเฉพาะตัว จนสุดท้ายจากของที่ควรจะทิ้ง กลายเป็นอาหารเฉลิมฉลองที่เสิร์ฟเฉพาะงานพิเศษ หรือให้คนสำคัญเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ Casu Marzu น่าตกใจยิ่งขึ้นคือหนอนข้างใน มันสามารถกระโดดได้ไกลถึง 15 เซนติเมตร เวลาเปิดฝาชีส บางคนต้องเอามือบังหรือใส่แว่นกันดีดใส่หน้า เพราะมันดีดจริง ดีดแรง และดีดสูงมาก ถ้ามันดีดสูงมาก ก็ถือว่าโชคดีไป เพราะคนท้องถิ่นจะบอกว่าดีแล้วล่ะ แสดงว่าชีสยังสดอยู่ หนอนพวกนี้กินไขมันในชีส แล้วทำให้ชีสเกิดแก๊สจากการย่อย พอคุณเอาช้อนตักก็จะได้ยินเสียงซ่าๆเบาๆ เหมือนชีสกำลังหายใจ หลายคนบอกว่ากินแล้วรู้สึกเหมือนชีสยังมีชีวิต เพราะมันมีชีวิตจริงๆ แม้มันจะเป็นอาหารในตำนานแต่ Casu Marzu ก็ถูกสหภาพยุโรปจัดเป็นอาหารผิดกฎหมาย เนื่องจากมีโอกาสทำให้เกิดอาการป่วยในระบบทางเดินอาหาร รวมถึงความเสี่ยงจากปรสิตต่างๆ และเพราะไม่สามารถควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยได้ แต่ถึงจะถูกแบนอย่างเป็นทางการ คนซาร์ดิเนียจำนวนมาก ก็ยังคงกินอยู่ ทำกันแบบลับๆ หรือทำเฉพาะเทศกาลสำคัญ บางคนมีผู้ผลิตประจำบ้านที่ไว้ใจได้ ราวกับเป็นสมบัติประจำตระกูล ฟังดูสุดโต่ง แต่ Casu Marzu สะท้อนภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน ที่ต้องอยู่กับทรัพยากรจำกัด และเรียนรู้ว่า การเปลี่ยนสิ่งที่ดูไม่น่ากิน ให้กลายเป็นอาหารเฉลิมฉลองได้ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีที่ถูกส่งต่อกันมาหลายร้อยปี ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามที่หลายคนต้องตอบตัวเอง ถ้าวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสลอง Casu Marzu จริงๆ คุณจะกล้าตักชีสที่ยังมีหนอนดีดอยู่ในนั้นเข้าปากไหม หรือแค่เปิดฝาเห็นหนอนขยับทีเดียว ก็ปิดแล้วเดินหนีไปเลย